มาฟินกันต่อนะฮะกับเรื่องหวานๆนะครับของพุฒจุ๋ยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดตัวเป็นแฟน
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเป็นศัพท์ใหม่เฉพาะเลยนะฮะตอนที่ดาราถูกสัมภาษณ์
เออ
เป็นความสุขของกันและกันโอ้โห
โอ้ยหวานควันกว่าขึ้นมาอีก
ครับผม
เนาะ
เออ
น่ารักมากๆแต่ก่อนที่จะไปหวานกับคู่ของพุฒจุ๋ยนะคะหวานกันก่อนกับคู่นี้เพราะคู่นี้คือป๊อก-กี้ค่ะ
เมาท์มอย เจ้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
สงสัยงานวิวาห์คงจะไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักป๊อก-กี้ เพราะล่าสุดหนุ่มป๊อกลงคลิปสาวมาร์กี้เลือกของเล่นให้น้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายของคุณพ่อยังหนุ่มไมค์-พิรัชต์ในอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมเขียนแคปชั่นเกรๆว่าฝึกไว้นะ เอาฝ่ายชายเขาเอ่ยปากขนาดนี้แล้วสาวกี้พร้อมหรือยังเอ่ย
อุยตะวายกรีด
โอ๊ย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 ฟินค่ะฟินก็คู่จิ้นคู่เลิฟพุฒจุ๋ยนะสิไปไหนมาไหนก็มันสาดความหวานให้คนโสดอิจฉาตลอดยังไม่พอ ล่าสุดชาวซอยเก้าก็ดันไปหูดีได้ยินมาว่าหนุ่มพุฒและสาวจุ๋ยเขาเรียกกันว่าที่รักแบบเสียงอ่อนเสียงหวานสุดๆ โอ้ยเจอแบบนี้คนโสดก็ตายไปเลยสิคะ
ละลา
ส่วนรายการ Perspective คืนนี้หนุ่มเปอร์สุวิกรมจะพาไปบุกโกดังรถหุ้มเกราะของนักธุรกิจหญิงขาลุยนพรัตน์ กุลหิรัญจากลูกสาวพ่อค้าเหล็กเซียงกงชีวิตพลิกผันสู่เจ้าของธุรกิจค้ายุทโธปกรณ์ระดับโลกทำไมผู้หญิงคนนี้จึงสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในธุรกิจนี้อย่างยาวนานมาดูพร้อมกัน 3:40 น.คืนนี้ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 เลยค่ะ
ดูดิดูดิ
ดูดีดูดีต้องดูนะเพราะว่าเป็นรายการน้ำดีทางช่อง9
ดูดิต้องดูครับผม
MCOT HD ของเราที่มีเรื่องราวเท่ๆมาใส่สมองของเราตลอดเราสองคนต้องดูนะคะสมองจะได้แข็งแรง
ครับ ใช่นะฮะ